ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะฮะ โอ้โห แซ่บเหลือเกินคลิปที่ทำลงไป เหมือนจะมีหลายๆท่านนะที่ไม่เข้าใจ ใช่นะ ผมยอมรับว่าผมคลิปที่ทำไปเนี่ยเหมือนจะแอบอวยหรือว่าอวยเลยแหละ แต่เพื่อนๆไม่เคยเข้าไปดูคลิปหลังๆที่ผมเคยทำอ่ะคลิปก่อนๆที่ผมทำว่า เนี่ย คนเลิกเล่นไปเนี่ย เพราะเหตุผลอะไร reward ที่เขาแจกเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันไม่สมกับที่รอมันเหมือนเพื่อนๆไม่เคยดูฮะว่าที่คลิปที่ผมใจเพื่อนๆมาคอมเมนต์และวิจารณ์ในคลิปนี้อย่างล้นหลามขอบคุณด้วยนะฮะทั้งที่ดีและไม่ดีแต่ไม่เป็นไรฮะไม่ว่ากันคนเรามีหลายเสียงหลายมุมหลายด้าน ไม่เป็นไรฮะ ในเมื่อทำคลิปที่อวย ถึงผมจะอวยถึงก็พูดเรื่องไม่ดีอยู่ด้วยนะอ่ะมาพูดถึงเรื่องแบบไม่ดีไม่ดีพูดถึงเรื่องแบบด้านมืดของเกมนี้เลยดีกว่าฮะ ปัจจุบันนะฮะ เกม Genshin Impact ใน Play Store เนี่ยโดน review bomb อย่างหนักหนักมากตอนนี้ไม่รู้ดาวลดลงไปเท่าไหร่นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันลดลงไปมากกว่า 1.6 แล้วมั้ง และในแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยก็น่าจะลดลงไปหนักมากผมแอบไปดู Twitter ของต่างประเทศมาน่าจะเป็น Play Store หรือเปล่า ไอ iOS อ่ะ iOS อ่ะ App Store น่าจะเหลือ 1 หรือเปล่า 1 กว่าหรือเปล่า 16 ชั่วโมงที่แล้วนะไม่รู้ตอนนี้ขึ้นมาหรือยังทางบริษัทน่าจะดันขึ้นมาแล้วล่ะ มาไล่เรื่องที่ไม่ดีไม่ดีกันบ้างดีกว่าตั้งแต่เล่นมาเลยเอาแบบไม่ดีไม่ดีเลยนะไม่อวยละเอาแบบไม่ดีเลย เรื่องไม่ดีเนี่ย มีหลายอย่างมากตั้งแต่เปิดเกมมาเลยฮะรายได้สูง ทำรายได้สูงตั้งแต่เปิดเกมในอาทิตย์แรกเลยนะ อาทิตย์แรกๆเลยแบบถามว่ารายได้สูงไม่ดียังไงไม่ดีเลยครับ ผลตอบรับ ผลที่ทางบริษัททำกลับคืนให้ผู้เล่นหรือผู้บริโภคเนี่ย น้อยกว่าที่คาดไว้น้อยกว่ามากน้อยกว่ามาก บริษัทเนี่ยคือรายรับเนี่ยเยอะมากเยอะจริงๆฮะถล่มทลายอ่ะบอกเลยว่าถล่มทลายแต่ผลตอบรับหรือ feedback ที่กลับมาเนี่ยค่อนข้างน้อยฮะน้อยและแย่มากแล้วคนเติมอ่ะผมที่เห็นแบบยูทูบเบอร์เติมเป็นแสนอย่างเงี้ยต่างประเทศก็เติมเป็นแสนเหมือนกันแต่เขาได้อะไรกลับมาเกลือ แล้วก็ไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มี option พิเศษให้เขาอ่ะเขาก็ด่ากันเยอะเหมือนกันแต่สิ่งที่ทุกคนเดือดดาลกันจริงๆเลยนะ ก็คือ ห้ามพูดถึงเรื่อง Genshin Impact ในบางแพลตฟอร์ม ทางมิโฮโย ทางบริษัทค่ายเขาเนี่ยจะตรวจสอบไม่ให้โพสต์บล็อก ห้ามโพสต์ห้ามพูดห้ามออกเสียงคุ้นๆนะฮะเหมือนบางประเทศมีอีกคอมเมนต์หนึ่งมาบอกว่าผมเป็นสลิ่มเว้ย อยากจะจุดๆอ่ะคือแบบ ต่อต้านนะฮะต่อต้านต่อต้านต้องนี้ไม่เอาสลิ่มฮะต่อต้าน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  คือแบบเฮ้ยมึงต้องแยกด้วยเกมกับ ความเป็นจริงอะ แต่ไอใช่ครับเกมความเป็นจริงมันต่างมันคนละโลกกันจริงแต่ ทางที่แย่ก็คือมิโฮโยเขามาปิดกั้นไงมาปิดกั้นการโพสต์การพูดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ใน Discord ถึงเรื่องรางวัลต่างๆในเกมมันก็เลยเอามาเชื่อมโยงแล้วกลายเป็นว่าเกม Honkai Third Season เนี่ยไอเกม Honkai ของค่ายเขานะฮะโดนด่าไปด้วย โอ้โหหนักเลยฮะ หนักเลยคราวนี้ลามไปใหญ่เลยบริษัทโดนไฟลุกเลยขนาดนี้โอ้โหแม่งแสบจริง ก็ มี ไอคลิปก่อนๆที่ผมทำไว้อะ ผมไม่พอใจหนักๆเลยนะเอาสำหรับเกมนี้นะเอาที่แบบไม่พอใจนะ ถามว่าเคยเติมไหมเคยเติมไอ้ Battle Pass เคยเติมไอ้นางฟ้าประจำวันนะฮะที่ได้เพชรเคยเติมถามว่าเคยเติมไหมเคยเติมในช่วงแรกครับโหเกมช่วงแรกแม่งฮอตจริงเติมบอกเลยว่าเติม ก็หลังๆแล้วก็เฉยๆแล้วก็ไม่ได้อะไรเพชรก็ยังอยู่นะ สิ่งที่ไม่พอใจเลยกาชา เนี่ย ต่ำกว่ามาตรฐานมากต่ำกว่ามาตรฐานจริงฮะต่ำมากแล้วสิ่งที่กว่าสมมติคุณเติมหนึ่งกาชาไอเหรียญที่คุณเอาไปเปิด ไอแบนเนอร์พิเศษนะฮะประจำเดือนเนี่ย90 บาทเลยนะ90 บาทต่อ1อันแล้ว drop rate ต่ำมากอ่ะเพื่อนๆคิดดูเพื่อนๆต้องใช้เงินจริง90 บาทไอซื้อเพชรไอสีชมพูกับสีฟ้าผสมกันอ่ะไอเพชร interview อ่ะ90 บาทในการซื้อ เพราะ30 บาท มันได้เท่าไหร่20หรือเปล่ามันใช้เป็นเงินจีนแลกได้เพื่อนๆต้องไปตีค่าอีกนึงผมตีรวม90 บาทใช้ได้1โลแล้วเพื่อนๆคูณ10ไปสิครับ900ต่อ10โลอ่ะตีไป900ต่อ10โลใช้เพชร 1,600 ไม่แน่ใจนะเรื่องเลขไม่แน่ใจนะไปคำนวณอีกที เพื่อนๆคิดดูการที่900ต่อ10โลนี่มันเป็นอะไรที่ไม่สมเหตุผลนะอ่ะ เป็นอะไรที่ไม่สมเหตุผลแล้วเกลือด้วยแล้วเกลือหนักมากผมบอกเลยตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี่แม่งเกลือหนักมากกว่าจะได้ตัวละคร4ดาวกว่าจะได้ตัวละคร5ดาวกว่าจะได้อาวุธเนี่ยอะ เคยได้5ดาวแค่อันเดียวแค่สมุดแบบหลุด rate ด้วยอะหลุด rate ด้วย ตัวละครนี่อย่าไปหวังเลยฮะคือต้องแบบมึงต้องดวงของดวงจริงๆกว่าจะได้เพราะว่าแต่ก็ไม่พูดถึงครับกาชามันต่ำอยู่แล้วฮะกาชา rate กาชาเกมนี้แม่ง rate ต่ำ rate ต่ำแล้ว ก็ไม่เป็นไร คนเล่นก็ให้อภัยได้ให้อภัยได้ฮะให้อภัยได้แต่ เขามาเดือดดาล ก็ตรง ทางมิโฮโย มาปิดกั้นการพูดเรื่องขอไล่เลยนะฮะไล่ พูดเรื่อง การโพสต์ของ Genshin Impact ทุกอย่างเลยนะฮะ Genshin Impact ทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรที่ขึ้นต้นด้วย Genshin Impact ไทยหรือภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรต่างๆนะฮะต้องมีการตรวจสอบของทางบริษัทก่อนว่าจะให้โพสต์หรือไม่ถ้าไม่ถูกใจก็จะแบน หรือจะไม่ให้โพสต์ไปฮะ ห้ามพูดถึงรางวัลต่างๆประเด็นร้อนนี่เพิ่งมาได้สักพักแล้วล่ะ ตั้งแต่ที่ทาง Official ได้ประกาศมาว่าครบ1ปีคุณจะได้นู่นได้นี่นะ ก็ คนก็ไปด่ากันเยอะฮะไปด่าใน หลายแพลตฟอร์มแต่แพลตฟอร์มที่ยังไม่โดนปิดกั้นก็คือ Play Store เขาก็เลยมาด่ากันใน Play Store เนี่ยแหละฮะ ก็บอกว่าบางคนว่าเอ้ยมึงไม่รู้เรื่องมึงอย่ามาพูด กูรู้ <laughs> โอ้ยไอเลยกูรู้ แต่กู ไม่อยากพูดถึงมันคือทุกคนรู้อยู่แล้วฮะทุกคนรู้อยู่แล้วในด้านนี้ปิดกั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะปิดกั้นเหมือนปิดกั้นสิทธิเสรีฮะทำไมพูดไม่ได้อ่ะเราก็เป็นคนหนึ่งในการเสพ เนื้อหาคุณเสพเกมของคุณเนี่ยทำไมเราพูดไม่ได้ใน Discord เนี่ยยิ่งหนักเลยแบนเลยฮะถึงขั้นแบนเลย ผู้เล่นก็เลยมารวมตัวกัน ไป review bomb ใส่ Play Store ฮะก็เลย หนักก็เลยกดลดดาวกดลดอะไรให้ก็เข้าใจได้ฮะก็โดนแต่การที่เราไปด่าเกม ผมไม่เคยเล่นเกมฮอกไกอ่ะ ของอีกค่ายหนึ่งอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ มันเกลือหรือเปล่ามันบั๊กเยอะหรือเปล่ามันไม่ยุติธรรมต่อผู้เล่นหรือเปล่าเพื่อนๆมาคอมเมนต์ให้ผมหน่อยไม่เคยเล่นเคยเล่นแต่เกมนี้เกมแรกของเขา แต่ว่า นี่ใช่ไหมที่ดราม่าหนักๆยังมีครับมีอีกคำว่า review bomb เนี่ยคือคำว่า bomb เนี่ยมันหมายถึงระเบิดเวลาใช่ไหมฮะที่เพื่อนๆแบบสะสมกันมานานรอคอยมานานแล้วทำให้เพื่อนผิดหวัง เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้ในจุดนี้เข้าใจได้อ่ะมาพูดถึงสิ่งที่ผมไม่ประทับใจอย่างที่สองเรื่องแรกกาชาเรื่องสอง ไอ้เพื่อนๆจำอันนี้ได้ไหมที่มันจะมีแบบเช็คอินประจำวันอ่ะ มันจะมีเช็คอินประจำวันเว้ย ได้ไข่มั่งได้น่องไก่ ได้น่องไก่มั่งได้เพชร10มั่ง ได้เงิน500มั่งคือแบบเชี่ย อะไรวะเนี่ย คือ login 30วันอ่ะมึงได้เงิน500มึงได้สมุด ไอ้ up level ขั้นต่ำอะฮะ10อย่างเงี้ย ได้เพชรไอ้ได้แร่สีที่เราไปตีตามได้ตาม map เงี้ย5อย่างเงี้ยคือแบบเชี่ย login ประจำวันเอ้ยใช่ครับก็แจกดีกว่าไม่แจกอะเนาะแต่แบบเฮ้ยมึงช่วยแจกอะไรดีกว่านี้หน่อยได้ไหมปลา3ชิ้นอย่างเงี้ยคือแบบผมก็งผมก็อึ้งนะผมเห็นตอนแรกผมก็อึ้งนะ คือแบบมึงไม่สมเหตุผลอะมึงแจกไม่สมเหตุผลมึงคือแจกแบบ อะไรก็ไม่รู้อะมันไม่สมกับที่ทางผู้เล่น หรือทางผู้บริโภคเนี่ยคือให้กับบริษัทคุณไปเว้ย คือมันไม่โอเคตรงนี้เว้ยไม่รู้คลิปนี้จะโดนบล็อกหรือเปล่านะส่วนอีกเรื่องนึงล่าสุดนี่เลยเนี่ย ไอ้เรื่องดาบปลาไอ้เรื่อง Luxury Sea Sword อะใช่ปะ คือแบบไอ้เชี่ยแม่งดาบปลาโง่ๆอะเอาจริงๆคือแบบผมยังตัดต่อดาบปลาให้เป็นดาบแบบปลาดาบอะ swordfish อะแปะใส่ให้มันดูเท่หน่อยมึงทำให้มันดูเท่หน่อยได้ไหมคือ1ปีมึงจะแจกสักทีอะมึงจะแบบทำให้มันดูดีหน่อยได้ไหมคือแบบ คือเรื่องที่ผมไม่เห็นด้วยก็มีเยอะฮะแต่ก็แบบเฮ้ยมัน มันไม่ทำอะไรอ่ะบริษัทมันก็ไม่ทำอะไรอ่ะคือมันก็แบบอ่ะ ไอหลักๆเลยที่ผมเห็นบ่อยที่สุดก็คืออ่ะ บั๊กนี้ได้ทำการแก้แล้วนะเดี๋ยวผมส่งให้นะ300 Primogem บั๊กนี้ทำการแก้แล้วนะแก้แล้วนะส่งให้เพื่อนๆอาจจะมันจะมีมีมอยู่สักพักหนึ่งฮะที่ เพื่อนๆจะเฮ้ยมึงแก้บั๊กอะไรวะมึงแก้บั๊กตรงไหนวะแล้วมันส่ง Primogem มาเพื่อนๆก็ยิ้มไปเฮ้ยแบบผู้เล่นยังไม่รู้เลยว่าแก้บั๊กตรงไหนแต่แบบก็คือผู้เล่นเขาแบบผู้ประสบปัญหาก็ส่งเรื่องไปให้ Official ใช่ไหมฮะก็แก้เฮ้ยแบบกูยังงงเลยมีช่วงหนึ่งที่แบบส่งมาบ่อยมากคือแบบบั๊กแก้แล้วนะบั๊กแก้แล้วนะส่ง Primogem เขาก็ส่งให้ทุกคนใช่ไหมล่ะครับตรงเนี้ยแหละคือผมว่าน่าจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่หลายๆคนไม่ค่อยสบายใจเรื่องบั๊กนี่บอกเลยว่าหนักมาก ทั้งบั๊ก map ตัวละครไม่สมดุล และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่พอใจที่สุดคือเรื่อง AF Artifact โอ้โหแม่งสุดติ่งจริง Artifact เนี่ย drop rate เหี้ยต่ำเหี้ย อะไรที่ไม่ใช้นี่แม่ง drop จัง แล้วผู้เล่นแบบสายฟรีเขาจะเอาเงินไหนไป ไอ้ refill original ไอ้ original resin เหมือนคุณนะฮะเขาคุณ refill กระจายเลยอ่ะเขาก็แบบไอ้เชี่ยแม่งทำไมแม่งห่วยอย่างวะการ drop artifact อะไรเงี้ย แย่ครับถือว่าแย่ถือว่าแย่ แล้วก็ เรื่องการเมืองอย่างที่บอกนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเด็ดขาดฮะเราไม่ พูดถึงเรื่องการเมืองในช่องนี้นะฮะไม่ชอบไม่ชอบไม่ใช่ว่าสนับสนุนนะฮะผมไม่ชอบเลยเรื่องสนับสนุนไม่สนับสนุนรัฐบาลนะช่องนี้ไม่สนับสนุนรัฐบาลนะจ๊ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่พอใจอ่ะนะอันนี้ด่าแล้วนะ เรื่อง สมาร์ทโฟนกับ PC แล้วก็PS4 ผมอ่ะมีทั้ง3แพลตฟอร์มนี้ผมมีทั้ง3แพลตฟอร์มมีทั้ง PS4 PC แล้วก็โทรศัพท์สมาร์ทโฟนผมมา starter ด้วยสมาร์ทโฟน เอารุ่นละ10,000 กว่าบาท 10,000เล่นโทรศัพท์เกมนี้ เล่นโทรศัพท์เกมนี้ได้ ในช่วงแรกๆที่เกมเปิดมาไม่ร้อนเท่าไหร่แต่พออัพหลังๆมาใช้จิกเยอะขึ้นเกมร้อนเร็วมากขนาดปรับ low ยังร้อนเร็วมาก ร้อนมากแล้วโทรศัพท์รวนฮะเอาจริงๆผมเปลี่ยนโทรศัพท์ไป2เครื่องละเล่นเกมเนี่ย รวนหนักมากก็เลย คือแบบแล้วหลายๆเครื่องเนี่ย คือลงเกมนี้ไม่ได้นะลงเกมนี้ไม่ได้หรือไอ้บาง iPad อ่ะ ก็ลงเกมนี้ไม่ได้ลงเกมนี้ไม่ได้คือแบบเหมือนเกมสเปคมันสูงไปแล้วอ่ะมันสูงไปแล้วมันเหมือนแบบมันจะทิ้งห่างผู้เล่นแบบ Android ที่แบบ เขาแบบ งบน้อยไปแล้วอ่ะเข้าใจไหมฮะคือผู้เล่นงบน้อยก็แบบยากที่จะเล่นอ่ะแต่เล่นมึงก็โทรศัพท์มึงก็ร้อนอ่ะ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยผมก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นแล้วโทรศัพท์ร้อนผมก็เลยย้ายมา PC พอย้ายมา PC อีกมีปัญหาอีก พอเปิด เราซื้อ PC มาแพงๆอ่ะสมมติ PC เครื่องนึงตีไปเลย 15,000 หน้าจออะไร option ตีไป 15,000 15,000 ถึง 20,000 ก็ต้อง ปรับ high ใช่ไหมซื้อของดีมาปรับ high ปรับอะไร ร้อนอีก โอ้โหแม่งร้อนแล้ว ขนาดตัวไฟล์เกมเนี่ยเพื่อนๆเคยสังเกตไหมที่เล่นใน PC เนี่ย50 จิกถึง60 จิกเลยนะ ไม่แน่ใจหรือ90 จิกเนี่ยแหละ คือแบบ แม่งหนักมากหนักกว่าบางเกมใน PC อีก ก็เข้าใจมันเป็นเกม Open World นะครับคือแบบ50 จิก60 จิกเนี่ยสำหรับเกมเกมนึงเป็นอะไรที่หนักมากเลยนะฮะหนักมากแล้วก็ใช้การ์ดจอที่ เอาผมตีไป1030 หรือว่าไอ้พวกแบบ 950 GTX อะไรอย่างเงี้ย ที่ผมเล่นก็คือ 1050 Ti นะฮะ ก็คือเล่นได้โอเคปรับ high โอเคแต่ค่อนข้างจะหนักอยู่ค่อนข้างจะรันหนักอยู่ ต้องเป็นการ์ดจอระดับกลางๆอ่ะ กลางๆอ่ะถึงจะเล่นเกมนี้ได้ไม่งั้นสะดุดชิบหายเอาจริงๆสะดุดชิบหายขออนุญาตคำไม่สุภาพด้วยนะฮะ ส่วนใน Play 4 เคยเปิดเล่นอยู่อ่ะแต่มัน ไม่ค่อยโอเคอ่ะ ใน Play 4 ผมนะเป็น Slim นะ ไม่ค่อยโอเคก็เลยย้ายมาเล่นใน PC เหมือนเดิมฮะส่วนเรื่องมันก็มีเรื่องตัดต่อเรื่องอะไรด้วย ถามว่าอวยไหมอวยถามว่าด่าไหมด่าฮะไปดูคลิปเก่าๆด้วยที่ผมด่าที่ผมตัดต่อรางวัลอะไรต่างๆเนี่ย ช่วยกรุณาไปดูคลิปเก่าด้วยไม่ใช่ว่าจะมาด่าผมในคลิปนี้จะมาด่านู่นด่านี่ด่าได้ครับยอมรับด่าได้ด่าได้ด่าเลยด่าเลยตื่นเต้นด้วยซ้ำที่มีคนด่าด่าเลยฮะ เอานะถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นแบบ หนึ่งในทีมผู้บริหารนะจะทำเหมือนเกมเกมหนึ่งไว้ที่ผมเล่นอยู่ ครบรอบ7 ปี แจกคัมภีร์ ส้ม คัมภีร์ลีเจียน แจกแม่งเลย200 300แจกเลย แจกก็เยอะ คนกลับมาเล่นเยอะ ปรับ rate ต่ำไปดิปรับ rate ให้ต่ำไปดิทำไมอ่ะ คุณไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วอ่ะคุณปรับ rate ต่ำไปเลย ปรับแม่งไปเลยปรับต่ำๆคนก็กลับมาเล่นเยอะขนาดผมยังกลับมาเล่นเลยเกมเนี้ยไม่ใช่เกนชินนะแต่เป็นอีกเกมนึง แม่งต่ำจริงๆ คือกลยุทธ์การตลาดยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับแต่รายรับแม่งมหาศาล เรื่องบั๊กเยอะ เรื่องบั๊กเยอะเมื่อกี้พูดถึงไปแล้วโอ้โหบั๊กกระจาย บั๊กเยอะมากสมดุลเกมไม่ค่อยโอเค เรื่องบั๊กเนี่ยผมขึ้นอยู่แต่ละบุคคลดีกว่าเนาะเพราะใครเจอบางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอ แล้วแต่บุคคลแล้วแต่เขาจะไป report ทาง Official เขาเอง ส่วนเรื่องที่ผมถูกใจ คือเรื่องหนึ่งก็คือไอ้เพื่อนๆจะเห็นใน Twitter อ่ะที่ผมจำชื่อเขาไม่ได้อ่ะ ที่เขาจะมาทำไอ้ one year anniversary reward อ่ะให้เป็นรางวัลสุดท้ายเป็น5ดาวอ่ะ คือรับตัวละครการันตีไปเลย5ดาวเลือกเอาว่าจะเป็นตัวไหนหรือว่าสุ่มเนี่ยแหละ ผมหาภาพไม่เจอไว้ผมจะเอาภาพของเขามาขึ้นอยู่คืออันนั้นน่ะ คือถ้าที่มันจะแจก10เพชรแล้วก็แจก gem แจก160 Original Resin อ่ะคือถ้ามึงแจกอย่างนั้นนะเว้ย คือมึงจะโดนด่าน้อยอ่ะ ใช่มึงโดนด่าแต่คือ คนเรามันด่ามันมีข้อดีข้อเสียฮะด่าแล้วไม่ด่าแต่ผมไม่ค่อยด่าเท่าไหร่เลยไม่ค่อยด่าแต่คลิปเนี้ยที่อยากทำมันคือแบบเหมือนทุกคนไม่เข้าใจ ถ้าทางมิโฮโยเขาแจกไอ้ที่ fan made อันนั้นอ่ะ คือมึงจะมาโดนด่าน้อยมากแล้วแบบผู้เล่นใหม่ก็กลับมาเล่นเอาจริงๆนะ 90% หรือ 70% อ่ะผู้เล่นใหม่กลับมาเล่นแน่นอนอ่ะคุณโฆษณาไปดิ คุณแจก5ดาวการันตีคุณแจกเพชร กี่พันคุณแจก ไอ้ original resin เท่าไหร่คุณแจกเงินเท่าไหร่คุณแจก ไอ้ อัพตัวละครเท่าไหร่ไอตัว XP อัพตัวละครเท่าไหร่คุณแจกไปเลยคุณได้มากกว่าเสียอยู่แล้วคุณแทบไม่เสียอะไรเลยคุณแค่คีย์โค้ดเข้าไปอย่างเงี้ย ใส่โค้ดนี้คุณรับไปเลยนะนู่นนี่แล้วพอ1ปีมาคุณแจกอะไรอะ20ไอ้20ไอ้เม็ดไปเปิด banner ฮะ แค่นั้นอะ ทุกคนก็เลยออกมาโจมตีฮะแต่หลักๆที่ทุกคนไม่พอใจก็คือการไปบล็อกความคิดเห็นการไปแบนความคิดเห็นเขาในแพลตฟอร์มต่างๆที่บริษัทออกมาทำนะฮะแล้วการใช้เงินอย่างไม่สมเหตุผลของทางบริษัทเนี่ยแหละที่ทุกคนก็เลยออกมาด่ากันหวังว่าคงจะสมใจเพื่อนๆแล้วนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วผมไม่ใช่สลิมฮะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ